ถ้าคุณจะลงทุนใน Bitcoin หรือคริปโตนะครับ ในมุมมองผม ผมมองว่า กลุ่มพวก Decentralized Finance เนี่ย ยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ที่เราจะเอาเหรียญน่ะไปฝากเพื่อกินดอกหรือทำฟาร์มอะไร ก็ช่างนะครับ คือถ้าจะเอารอปลอดภัยจริงๆ ก็ต้องรอพวกธนาคารเข้ามาทำ น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะว่าการเก็บเหรียญนอก นอกกระเป๋านอก hardware wallet นอก Exchange ที่เชื่อถือได้เนี่ย มันคือความเสี่ยงทั้งหมด อย่างผมเนี่ย ผมก็จะเก็บไว้ใน Binance เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ Binance หรือ Bitkub เนี่ย ผมจะไม่โอนเงินไปเก็บเลยนะครับ เพราะว่า ผมมองว่าการที่คุณจะเก็บเงินไว้ในธนาคารสักที่หนึ่งเนี่ย ความน่าเชื่อถือของธนาคารมันย่อมมีผลใช่ไหม เพราะว่ามันคือเงินเก็บของคุณเลยนะ เงินลงทุนของคุณเลยนะ แม้แต่คุณจะเทรดหุ้นเนี่ย คุณก็ควรที่จะไปเปิดพอร์ตกับธนาคารที่น่าเชื่อถือ ถูกปะแล้วถ้าคนคุณมา ถือคริปโตเนี่ย คุณก็ควรจะเก็บไว้ใน hardware wallet ส่วนตัว หรือจะเก็บไว้ใน Exchange ระดับโลกที่น่าเชื่อถือพวกแพลตฟอร์มปลอมที่การันตีว่าจะให้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน อะไรพวกนี้หรือการโอนเหรียญไปขุดอย่างเงี้ย ให้คุณระวังไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่การันตีเงินของคุณได้เลย ทันทีที่คุณโอนเงินเข้าไปเพื่อที่จะไปฟาร์ม เพื่อที่จะไปขุด เพื่อที่จะไปฝากกินดอกเนี่ย คุณมีความเสี่ยงที่จะโดน rug pull และยิ่งถ้าเป็นพวกแพลตฟอร์มปลอมที่คุณถูกชักชวนโดยพวกโปรไฟล์หน้าตาดีใน Facebook ที่ชวนคุณซื้อเหรียญเนี่ย คุณยิ่งระวังไว้เลยนะ ระวังว่าคุณจะถอนเงินไม่ได้นะ ทันทีที่คุณโอนเงินเข้าไป ในปริมาณไม่มากนัก คุณอาจจะถอนเงินได้ แต่ทันทีที่คุณโลภโอนเงินเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันจะไม่ให้คุณถอน มันจะเล่นมุกว่าคุณต้องเสียภาษีนู่นนี่นั่น ผมเลยอยากจะมาเตือนว่าอย่าเพิ่ง เอาไปฝากเลยครับ มันอันตรายนะครับ เก็บเงินไว้ใน Exchange ที่น่าเชื่อถือนะครับ แค่นั้น แล้วก็ถ้าคุณไม่มั่นใจ พวกกระดานเทรด คุณก็ต้องซื้อ Hardware Wallet มาเก็บส่วนตัว แล้วเงินของคุณจะปลอดภัยนะครับ อันนี้แค่มาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอุตสาหกรรมคริปโตจะสามารถ เติบโตได้ไหมนะ มันจะมาเปลี่ยนโลกนี้ยังไง ซึ่งในมุมมองผม ผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมคริปโตมีประโยชน์ต่อโลกการเงิน อุตสาหกรรมบล็อกเชนมีประโยชน์ ต่อโลกอินเทอร์เน็ตมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูล หรือเป็นเกมในอนาคตนะ ผมรอเล่น Metaverse ไม่ไหวแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับ การลงทุนมันยาก เราต้องใช้เวลา แล้วเราต้องปรับ mindset